สวัสดีครับพี่น้องชาวไก่ชนครับวันนี้ ผมจะมาแนะนำวิธีการรักษาไก่อาหารไม่ย่อยนะครับหรือว่า คล้ายๆกับพวกไก่เป็นโรคอหิวานะครับเกี่ยวกับพวกระบบลำไส้นะครับ พอดีผมไปเจอตัวหนึ่งนะครับไก่ปล่อยฝูงนะครับ ตอนนี้กำลัง จะรักษานะครับว่าวิธีการรักษาเราจะใช้ยาอะไรนะครับ วิธีการรักษาง่ายนิดเดียวนะครับ ไม่ยากครับเรามียาวิเศษนะครับ เราไปชมขั้นตอนวิธีการรักษาไก่กันเลยครับ ดูครับเพื่อนๆไก่มันอย่างเงี้ยเหมือนไก่ไม่มีแรงนะครับเหมือนไก่ป่วยปกตินะครับเหมือนไก่ไม่มีแรงนะครับดู มันยืนเขาจะก้มตัวต่ำๆนะครับเพราะว่าเหมือนเขาไม่มีแรงครับเพราะว่า อาหารมันไม่ย่อยครับ ดู นี่คือไม่ได้กินอะไรเลยดูกระเพาะเขานะครับ นี่มันไม่ย่อยครับแล้วมีแต่น้ำเขากินได้แต่น้ำนะครับตอนนี้ แต่ว่ามันไม่ย่อย แล้วก็จะช่วยเขานะครับ แล้วมีน้ำตาไหลออกจากตาครับ ตอนนี้ผม เนี่ยครับ เอ็กต้าชัวร์ผมฉีดไปแล้วนะครับเข็มหนึ่งผมฉีดไปแล้ว และเนี่ยครับ ยาที่ว่า เนี่ยครับ ไปหาซื้อได้เลยครับยูเนียนซันฟานะครับ เอาให้เขากิน1เม็ดนะครับ วันละ1เม็ดแต่ถ้าหายแล้วก็หยุดกินเลยนะครับ ยูเนียนซันฟานะครับ คอยดูครับพรุ่งนี้หายแน่นอนแต่ว่าอันนี้ผมให้กินไปแล้วนะครับ1เม็ดเนี่ย ผมให้กินไปแล้ว เดี๋ยวรอดูผลนะครับพรุ่งนี้เขาจะเป็นยังไงเขาจะคึกไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอัปเดตให้ดูครับ นี่นะครับตัวที่ เรารักษาเขาเมื่อวานนะครับตอนนี้เริ่มกินข้าวได้แล้วครับหลังจากเมื่อวานนี้ไม่กินอะไรเลยนะครับ เพราะว่ากระเพาะเขาไม่ย่อยนะครับแต่วันนี้ ย่อยแล้วนะครับแล้วก็เขาเริ่มจะกินได้นะครับ เริ่มกินอาหารได้นะครับ เริ่มคึกแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ยาเขาอีกเม็ดหนึ่งนะครับ เพื่อให้ชัวร์นะครับ ดูอาการเขาก็ยังไม่ดีขึ้นเยอะนะครับเราก็จะให้อีกเม็ดปลาอีกเม็ดหนึ่งนะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะหายดีเลยนะครับ แล้วก็ให้กินข้าวได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวเราให้กินอีกเม็ดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูผลพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับ ครับหลังจากที่เรารักษามาได้2วันครับดูครับ กลับมาคึกแล้วครับกินข้าวปกติทุกอย่างปกตินะครับไก่ ชุดนี้ครับ หน้าแดงครับ เดี๋ยววันนี้เตรียมไปปล่อยกับฝูงเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เรารักษาเขาหายแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ วิธีการรักษาไก่อาหารไม่ย่อย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมไปทำตามนะครับ ยูเนียนซันฟาหาย 100%ครับ สวัสดีครับ